สุภชัยตัดเข้ามาสุภชัยลองยิงเองลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สามประตู
วันนี้ Coke Cup จะมานำเสนอ นักเตะผู้มีฝีเท้าร้ายกาจผู้ค้าแข้งให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนาน ผู้มีนามว่าอาร์มศุภชัยใจเด็ด ศุภชัยเกิดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเล่นตำแหน่งกองหน้าให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บุรีรัมย์ได้เซ็นสัญญาคว้าตัวศุภชัยใจเด็ดมาใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบสอง และถูกเปลี่ยนเป็นเสื้อเบอร์ เก้า ในเวลาก่อนเริ่มฤดูกาล การันตีด้วยการเป็นแชมป์ Coke Cup ในปี สองพันสิบเจ็ด นัดเปิดบ้านเจอกับลำปาง เอฟ ซี ศุภชัยทำประตูแฮตทริกแรกตั้งแต่ย้ายมาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมีส่วนช่วยทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไป หก ประตูต่อศูนย์
สลับได้บอลยาวบ้างครับคริสเฮิร์ตมีศุภชัยวิ่งนำไปแล้วก็ดีดเลยครับโอ้โหลูกนี้สุดยอดครับเปิดประตูขึ้นนำที่ เหนือ
นัดเจอกับนครปฐมยูไนเต็ด ศุภชัยคว้าโอกาสทำประตูขึ้นนำนครปฐมยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ และเป็นประตูแรกของศุภชัยในซีซั่น มีส่วนช่วยทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป สองประตูต่อศูนย์
ข้ามมาครับโอ้โหวาโซโดทันด้วย วาโซโดได้เลือกเปิดปั่นเข้ามาครับและได้โขกลูกนี้ทิ้งมาก่อน บอลกลับมาจุนซูมงตั้งออกมามาทางกรกฎรวมยังนวดอยู่ครับเข้าซ้ายเข้าซ้ายหยอดข้ามไปแล้วก็ตัวหลังเป็นเรียบร้อยครับ
นัดถัดมา
สองหนึ่งครับแล้วก็มีธงฟาว
ศุภชัยทำสองประตูแรกในลีกด้วยลูกยิงไกลสุดสวย นัดเปิดบ้านเจอกับสุโขทัย เอฟ ซี และจบแมตช์สกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง
เดินจ่ายยัดให้วอสโรไว้ได้ เอาดักไว้ได้ครับสุภชัยสุภชัยตัดเข้ามาสุภชัยลองยิงเองลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สามประตูต่อหนึ่งครับสุภชัย
Coke Cup เจาะลึกนักเตะดาวรุ่งตลอด สอง เดือนนี้ ในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปรู้จักกับใคร ติดตามเราได้ที่เพจ Coke Cup ไทยแลนด์ สำหรับวันนี้เราขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศสบายๆ ของศุภชัยใจเด็ด
กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อยกูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้างตำนานยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์